สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำตามคำเรียกร้องของน้องนะคะ ที่ขอเข้ามาว่าพี่คะอยากเห็นพี่ตำส้มตำให้ทาน เอ้ยให้ดูหน่อยนี่ วันนี้เราจะตำไหลบัวนะคะ ปกติเราจะใส่กุ้งแต่ว่าวันนี้ที่ตลาดกุ้งหมดเราก็เลยเอาปลาหมึกมาลวกแทน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกะมม เซราะกราว channel นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาตำไหลบัวนะคะ ปลาหมึกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ใส่พริกค่ะ แล้วก็กระเทียม อันนี้คือน้องขอมาน้องใน YouTube อ่ะ หรือใน TikTok ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ขอมาว่าให้ตำให้ดูหน่อย วันนี้เราอยู่คนเดียวนะคะทุกคน แฟนไปทำงาน เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ใครอยากทำ ใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็แนะนำมาได้เลยนะคะทุกคน เราว่างๆนะคะ ช่วงนี้เราต้องหยุดงานเนื่องจากว่าโรคระบาดนะคะ ยี่สิบเอ็ด วัน ก็จะเหงาๆเนาะโอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่กะปิด้วยนะ ให้พอหอมๆ ใส่ผงนัว มะเขือเทศนะคะ มะนาวใส่ปลาร้านะคะ อันนี้เป็นปลาร้าต้มแล้วนะคะ ปลาร้าต้มสุก ต้องมีคนน้ำลายไหลตามกันบ้างแหละ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ชื่นชอบชีวิตเรา ช่วงนี้เราถ่ายได้แค่ในห้องนะคะ ไม่สามารถจริงๆอ่ะ โอ้ยจะบอกว่าอร่อยมาก ใส่เยอะนะ จะกินกับข้าว โอ๊ย ใส่หมดนั่นแหละ โอ๊ย น้ำ ถ้าไปซื้อเขากินครกนี้ต้องเป็นร้อยอ่ะ เพราะว่าหลายร้อยด้วย ปกติเรากินไหลบัวมันต้นเดียวก็หกสิบบาทแปดสิบบาท โอ้ย น้ำลายแตก หืม ขอเติมอีกนิดนึงนะคะ เรากินเค็มนะ แต่อร่อยมากแล้ว หืม อยากให้มากินด้วยกันมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน อย่าน้ำลายไรไรพะนะ อย่าน้ำลายไหลตามฉันนะคะ ต้องมีบ้างนะคะ ดูนะคะ ตอนที่เราเทนะจ๊ะ น่ากินบอ อืม นี่จ้า ไม่ได้น่ากินธรรมดานะจ๊ะ อร่อยด้วยจ้า จะบอกว่าครกนี้แบบมูลค่าหลายร้อยบาทนะคะ เราว่าต้องมีคนกลืนน้ำลายตามเราแน่เลย โอ้ยตาย น้ำลายแตก โอเค โอเค นี่จ้ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูส้มตำวันนี้นะคะตำไหลบัวปลาหมึกลวกยั่วๆจ้า อืม โอเคค่ะ หลังจากที่เราตำส้มตำเสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการกินแล้วทุกคน หิวมาก วันหยุดเพิ่งจะได้ทานข้าวเช้าตอนบ่ายสอง นี่ อื้อหือ อร่อยจริง ตำไหลบัวปลาหมึก อืม ทานข้าวค่ะ ขออนุญาตทานช้อนนะคลิปนี้เพราะว่า มันทานมือไม่สะดวกอะไรบัว อืม ทุกคนมันน่ากินมากเลยนะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน โอ้ยหนอฟินหลาย อยากให้ทุกคนได้ชิมมาก เสียงนี่คือเสียงกรอบของไหลบัวนะคะ ใครไม่เคยลองไปลองนะเมนูเนี้ย เนี่ย ตำไหลบัว ปกติจะใส่กุ้งลวกนะคะ แล้วไม่มีกุ้ง อืม อร่อยอ่ะ กินโคกนี้ต้นทุนก็ ร้อยกว่าบาทแล้วนะ ไหลบัวสี่สิบห้าปลาหมึกเก้าสิบ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชื่นชอบเราแล้วก็แบบ ตามมาจาก TikTok แล้วก็มากดถูกใจกดคอมเมนต์กันตลอดเวลาเลย บางคนนี่รอคลิปคลิปลงปุ๊บเม้นปั๊บอย่างเงี้ย ดีใจนะคะ ไม่คิดว่าทำคลิปแล้วจะมีคนชอบ อืมอืมอืมอร่อย ช่วงนี้ใครอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะว่า เราว่างงาน ยี่สิบ กว่าวัน จะอยู่แต่ในห้องนี่แหละไม่ออกไปไหนนะคะ ของในห้องมีครบ อืม เผ็ดอ่ะ ทุกคนต้องมาดมกลิ่นด้วย หอมยั่วยั่ว มากินใกล้ๆจ้า อยากให้ทุกคนกินย่า บอกเลยว่า อร่อยกว่าร้านค้าเยอะ ถ้าได้กุ้งมานะ ไหลบัวมันกินมือไม่ถนัดอ่ะ ไม่งั้นจะฟินมาก ทุกคน เห็น อืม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 ฟังเสียงเคี้ยว อร่อยกว่าตำมะละกอเยอะอ่ะ อืม อืม Oh my god ไม่ใช่อะไรนะทุกคน มันพูดไม่ได้ คือส้มตำอ่ะ ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย เดี๋ยว เรา เราจะไปแล้วนะ โอเคค่ะ เราก็ทั้งทำให้ดูทั้งกินให้ดูแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอ้ย เพจ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็สำหรับน้องที่ขอเข้ามาว่าให้พี่ตำส้มตำให้ดูหน่อยพี่ตำให้แล้วนะ แล้วก็ ฝากช่องกะมม เซราะกราวด้วยนะคะ ทุกคนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปไปเรื่อยๆ แล้วก็ใครอยากดูคลิปแนวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าไหนที่เราทำได้เราก็จะทำให้นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ